สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งครับเดี๋ยวนี้เราจะมาดูเครื่องเสียงแมคโครกันนะครับ ทำเพดานด้วยนะครับ มากับเสียอันนะครับ
เสี่ยอัน สตูลเขาไม่ขายลายเซ็นรถเลยออ ถ้าพี่อันมาพักอยู่บ้านเสี่ยเบียนปะครับ น่าจะประมาณนั้นครับ เดี๋ยวพาดูภายในก่อน
นี่ลายปลาคาร์ฟ นี่เป็นแผ่น วี ไอ พี นะครับ พาไปดูภายในแมคโคร เรามาดูภายในกันครับโอ้ ตู้เอาไว้หลังข้างเบาะหลังเบาะเลย คนขับแบบ <laughs> ได้ยินชัดเจนครับนี่ อันนี้เป็นแผ่นโอ้สวยมากครับ มองไม่ค่อยเห็นเนาะมันมืดครับ อันนี้ก็บนเพดาน เพดานยังไม่เสร็จนะครับ สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะไปคุยถามช่างกันว่าทำใส่รถม้าขาวจะเท่าไหร่ครับ ดูดูกันครับว่ามันจะแพงหรือว่าถูกยังไงครับ ต้องถามช่างครับ ก็ประมาณนี้แหละของผมก็น่าจะทำประมาณนี้แหละ ไม่น่าจะทำเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้ติดไฟบนเพดานเลยแต่ของผมน่าจะไม่ได้ทำบนเพดานนะครับ ดู ฝั่งนี้ก็น่าจะทำเหมือนกันนะครับนี่ น่าจะทำเหมือนฝั่งนี้ นี่ข้างในตู้ข้างในตู้ยังสวยอะดูอะ วางอย่างนี้ดอกเดียวนะครับ ดอกแปดหรือเปล่าเนี่ย บนเพดานก็ปิดตรงซันรูฟไปเลยนะครับ ทำเป็นเพดาน วี ไอ พี ครับ นี่ ว้าสวยมาก ต้องถามช่างว่ามันเท่าไหร่ของเรานะครับ นี่ทีนี้ใส่ตรงนี้ ตู้นอน สี่พันห้าร้อย นะครับ
พวกปรีพวกอะไรของคุณงูเสร็จสับแล้วเหลือแต่ตู้อย่างเดียว
มีหมดแล้วครับแล้วแต่ตู้
พวกสายพวกอะไรก็ให้ช่างทำใช่ไหม
ครับซ้ายให้ช่างทำให้ เสียงกลางไว้ตรงไหนครับ
เสียงกลางเนี่ย
เสียงกลางยังไม่มี
จะทำเสียงกลางไว้ตรงไหน
ก็จะเอาไว้ข้างบนข้างหลัง
อ๋อ
รอไว้ข้างบน
ครับ
เราไว้บนผนังด้านหลัง
แล้วแต่เบสชอบง่ายๆมันก็ถูกชอบสวยๆมันก็แพง ตัวนี้ก็ครับเจ็ดนิ้ว แพงตัวนี้ก็สิบนิ้ว
ต้องให้ ต้องให้ พี่วุฒิคุยกับช่างมันไม่ค่อยเข้าใจรายละเอียดอ๋อครับผม ช่างเขาก็บวกทั้งค่าช่างค่าอะไรหมดเลยช่าง พอดีเลยคนขับดูหนัง เอ วี มือก็หยุดทำงานปรีตัวสำคัญนะครับเพราะตัวนี้คือตัว ตัว ต้องต้องเป็นตัวเหมือนกับว่าเป็นตัวสมองที่บังคับ บังคับเสียงในแต่ละอย่างให้ออกมาดีนะครับต้องดูด้วย ว่าปรีน้องกี่เบนปรีของอะไรนะครับเหมือนของผมเหมือนกัน ผมใช้ปรีตัว ตัวถูกตอนที่ซื้อมาจากของเพื่อนตัวนั้นเสียงไม่ออกใช้ของช่างนั้นไปนะครับเสียงคนละอย่างนะครับ ตัวนี้มีผลเหมือนกันนะ สวัสดีครับทำร้านใหญ่บอก ไม่ก็คือของนอกช่างใช่ไหม ของเลยใช่ไหม
ของอะไร
ตู้อะพวกอะไรก็คือ
ไอ้คือรวมทั้งหมดเลยมีตู้มีชุด
ครับ
power แล้วชุดตู้เสียงกลางเสียงกลางหามาเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับช่างก็ได้มีของอะไรบ้างเนี่ย
กลางบน
แยกแม่แต่บางก็เก็บแม่
บ้าน
ตอนนี้เรากำลังก็คุยอยู่
เอตู้ตู้นอนอ่ะ บ้านเนี่ยก็มีแพง power แพง power เนี่ยก็ตู้เสียงกลางอีกเลย รอดักอีกเลยเนี่ยดักกระน้องรถเลยแต่รอแปะดักเลย ตีแบบ
ดัก power ไหม
แบบ แบบจองบ้านตีราคานี่แบบแบบโยตังตู้ตู้ซับ แต่บอลโบะนะบอลดัก power นะเดี๋ยวลึกโบะใจนะมันคลิกดักจอ
บาท
อ่ะบอลดักอังคลิกกี่กี่ดักโชว์โชว์ power อ่ะ อ่ามึงตรอยแต่ตัวมันโชว์คลิกเตะตู้ซับ บอกบอกโชว์ราคานี่มันเตะครับผม โอ้ลดมาที่แบบ ลดมามันสั้นเลย ร้านเปิ้ลน้อย หักคาแรงใจเจ้า ร้านหมื่นสี่อ่ะน้อย ร้านหมื่นสี่อ้อยร้านหน้อยเทียบที่นี่มาซอเลย
หมื่นสี่นะครับ
ครับผม
พ่อให้เอามาทำตอนไหน ฮะ
พึ่งเด้อ
แล้วแมคโครเสร็จก่อน
ทำไมโครเสร็จก่อน
อ๋อทำเป็นโกเสร็จ
เพราะซื้อเสียงกลางมา
อย่า
ไม่มีไม่มีขาดเสียงกลางแล้วก็ดอกเซ็ตแล้วก็ ไอ้ วิทยุอ่ะ
กี่ดอก
ใส่ใส่สีหน่อย
สี่
เสียงกลางเสียงกลาง
โอ้ย เมนอย่างเงี้ยอ่ะ เมนอ่ะ
พ่อไปซื้อให้หน่อยวะ
<laughs> ปรีแต่ปรีใช้ของดีหน่อยเด้อ
กี่ดอก
เสียงมันจะออกมาดี
ไอเสียงเสียงเสียงกลางสี่แล้วก็แหลมสี่เนาะครับ
เอามันเท่าไหร่กี่สอง เอากี่ดอกไหม
ครับกลางสี่แหลมสี่
ขายคู่สี่ร้อยเด้อถ้าของเขมรอ่ะเสียงคือหน่อย
ของเขมรมันดีไหม
อืม มันก็ฟังได้อยู่
ช่างเคยใส่ของเขมรไหม
มันมันมันก็โอเคอยู่แต่
มันก็โอเคอยู่ครับ
แต่พวกปรีอะเรามาใช้ของดีหน่อย
มันก็
แต่ปรีปรีใช้ของดีหน่อย
เอาปรีก็ของลูกค้าที่ส่งมาไอ้ลูก
ตามราคามันเนี่ย
เอฟ ซี ที่ส่งมาเนี่ย
ปรีมีแล้วครับมีสามตัว
นั่นแหละแต่เราเลือกเอาตัวดี
ใส่สามตัวได้ไหม
บ้านมีแต่ปลีเดิม ปีไม่ได้ทำ
ปรับแยก
ใส่ปรี สองตัวสามตัวได้ไหมครับ
ได้ได้หมด
ปรีใส่ได้
ใส่ได้ครับ
ห้าตัวก็ได้
เบสก็แยกเสียงกลางก็แยกปรีคนละปรีเลย
ครับได้ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ๋ออ๋อนี่เขาจะทำของเสียอันก่อนปะ
ครับทำของพี่อันเสร็จก่อน
ผมเสียอันอีกเดือนนึง คือว่าเธอชุดเลยชุดกรอยรุยเสือนเสนอมงเดลชุด ปีหลังคาจอม
ช่างอยู่บ้านไหน
ช่างอยู่บ้านไหน อยู่บ้าน
ว่าน้องอย่าง
บ้านหนองยางครับ
หนองยาง
ครับ
ตรงไหนวะ
หนองยางอ่า
ทางเข้าบ้านโคกน้อง
ของยางสวายละใส่
สบายรถไฟนะ
คืออะไร
คือลำดวนนี่เลยครับสวายละใสอยู่ใกล้ๆนี้
อ๋อ อ๋อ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 
ช่างอนุชาคาริโอนะที่ก่อนเปิดร้านอยู่ ใกล้ๆแถวปตทนะ
แล้วนนนนคิดตังค์กับเสียตินยัง
ยังครับ
มันไม่แกคิดให้ตอนไหนไม่ใช่แกเบิกมาหมดแล้ว
ไม่รู้ครับ
ไปถามดู
รถรถรถพี่อันเสร็จก็เอารถนนมาทำเนาะ
อืม
ครับ
วัยรุ่นใจร้อน
ครับเดี๋ยวบอกอีกทีครับ
ใจร้อนก็เอามาจอดเลย
จอไว้ให้ชัก
เอาแค่นี้แหละ
ครับ
มันงานเร็วพวกเนี้ยมันไม่ยากเหมือนของเจียอันหรอก
ของน้องมันจะง่ายกว่า
เอาสิอันแค่ประตูก็อาทิตย์หนึ่งเนอะให้เสร็จเลย
พอดีน้องนนท์มีสองตัวแล้วครับ มีดินด่วนจัดเลยน้องนนท์ครับผมน้องนนท์จัดแน่นอนเดี๋ยวเอารถมาเก็บไว้เสร็จงานเสร็จงานกฐินก่อนน้องนนท์เอามาเก็บไว้เพราะงานน้องนนท์ขึ้นง่าย ของผมนี่ต้องมานั่งมานั่งกัดราคานี่ราคามันจะกัดกันนะแต่ช่างมาช่วยกันกัดนี่
เดี๋ยวรองานกฐินเสร็จก่อนนะครับงานพี่อันแล้วก็เอารถมาเลยนะครับ
<laughs> ต้องตัดเส้นก่อน ลูกชายของแก้วโวยซิว ของมันต้องมีครับผมมีไฟแล้ว จากต่างประเทศมานะ <laughs> จากช่องจอม มาใช้ก่อน
เมคอินช่องโจม
แต่ต้องเลือกของช่องจอมมันก็ใช้ได้นะครับแต่เราต้องเลือกดูดีๆเพราะคนก็ใช้เยอะอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช้ บางช่างไหนถ้าเอาจริงๆอ่ะบางช่างไหนยังเอาของช่องจอมมาใช้เลย
ของช่องจอมันก็งานจีนนี่แหละมันไม่ใช่ของช่องจออะไรหรอกมันเป็นงานจีนที่เขาเอามา
นั่นแหละ งานจีนเป็น
มันไม่มีภาษี
ขาย
ของไม่มีภาษี
อะ
แต่เขาก็มันไปอยู่ช่องจอมาเลย
นนทำเดี๋ยวต่อเต็มอยากได้อีก <laughs> ก็ต้องต่อต่อกันอยู่แล้วเดี๋ยวมาเรื่อยๆ ทำที่ประตูด้วย ทำที่ประตู ประตูน้องนนท์บอกเพลงซาวบอก
เดี๋ยวมันลาม
<laughs> ไปเรื่อยๆต่อเต็มเกิดกิเลสอีกแล้วแน่ๆน้องนนท์ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้รู้ราคาแล้วเดี๋ยวผมจะต้องไปก่อนเดี๋ยวผมจะโอนตังค์ให้ช่างด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะต้องไปเช็ครถให้น้องก่อนไปดูว่าช่างใส่กระจกอะไรยังไงสักอย่าง
เช็ครถครับ
ผมรีบ ไปเติมน้ำมันด้วยครับ
ฮะ ยา
ก็หมื่นสี่นะครับได้ตู้
ยาทีอีกยายา
ซับแล้วก็ ตู้เสียงกลางแล้วก็
ยาดูขาทีบอีกยา
มีดอกเบี้ย
ได้
หมดทะเล
เปิดมือดอก
นี่
ได้ตู้
อันนี้ดอกซับ
ตู้ power นะครับหมื่นสี่
ที่จากค่ายดำแต่งออันจัดแล้ว
นี่ดอกพี่อัน
ดอกซับปีดนะครับ อันนี้รุ่นคงพญาไฟหรือเปล่าหน้าตามันเหมือนไซโลนที่แหละ
โอเคเลย
นี่ดอกซับแม่เหล็กสามชั้นนะครับ
นี่ครับ
ไมโครใส่แค่ดอกเดียวนะครับแต่
ช่าง
สองโอห์มตัวนี้ดอกพิเศษ
เป็นดอก
สั่งทำพิเศษสองโอห์ม
อันนี้สองโอห์มนะครับช่างบอกว่าสั่งสองโอห์มสั่งทำพิเศษครับผม อันนี้ดอกสิบนิ้วนะครับ
ช่างอะไร ช่างอนุชา
ดอกเดียว
เจ้าพ่อแห่งเส้นสามศูนย์สี่
สารแมงโปครับผม
ช่วยเองเอา
นอเคยเคยปืนมาเลยมาคอมเมนต์อ่ะตี
ต้องมารอบในลึกเรา
เจอร้อนๆเนี่ย ไม่เดียว
โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
โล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 เช็ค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 เสียงก่อน